สบายดีพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ บัดนี้เด้อ มากินซี้นจ้ำงัวเผานำแม่หมอนเด้อ แจ่วเพี้ยขมๆ เปรี้ยวบี มาแซ่บๆ นำกัน โอเค มาพี่น้อง กินข้าวบัดนี้
สบายดีเด้อพี่น้อง
กินซี้นงัวเผา แซ่บๆ กินอาหารแซ่บ เขานั่งทั้งนั้นแหละ สวัสดเสวยบาดนี่
ปาดลงเด้
เอาผ้านี่ออก สวัสดเสวยเลย แจ้ง แป้นเติด ลมเข้ามามันก็สิเย็นบาดนี้ มาพี่น้อง มากินนำกันเด้อ กินข้าวจ้ำซี้นงัวเผานำแม่หมอนเด้อ หมดทุกผู้ทุกคน ลูกๆ หลานๆ จากเมืองนอกเมืองนา เมืองลาวเมืองไทย มาเด้อ ทุกกำลังใจแม่หมอน มา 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 กินนำกัน แซ่บๆ ซื้อซี้นงัวเผามาสู่ลูกกินมื้อนี้ มาสู่คนขยันกิน แล้วก็มาไปสู่คนขยันทางพุ้นอีก ทางทุ่งนาอีก
แม่เอาเราบริการ
ให้ได้กิน
เออ ลืมมาใบเนี่ยเจ้า ก็จะเอานะ
ใบหยัง
เอามาแบบนั้น เขาว่าใบอันนี้ ไว้ไปโรงหมอว่ะ
ไปใช้โรงหมอ ไปบริจาคบ่ ฮะ บริจาคช่วยเหลือโรงหมอบ่
เรามา
ปัจจัยบ่ หรือว่าอิหยัง
ผมก็ท่านอ่านครับ เขารอให้เป็นอะไร เพิ่นบ่อยู่เขาก็เน็ตไป
แซ่บพี่น้อง สุดยอด นานๆ กินทีเนาะ ซื้อ 200,000 200,000 กะประมาณ 200 กว่าบาท
300
บ่ฮอด 200 กะ 140,000 ปลายพัน 200 กว่าบาท บ่ฮอด 300
จะโดนกินแทน งานมือก็ได้
เอ้ยมันแพงกินกูมือก็ไม่ได้แล้ว โดนๆอาหารแซ่บกินเท่านึง มันก็แซ่บสุดยอดในสิ่งว่าเผานี่เนาะ แต่อาหารสุดยอดที่แม่มอนมักก็คือเนื้อแบะเด้อพี่น้อง อบแบะปิ้งแบะโอ้ยมักหลาย
แต่กูหมู่บ้าน
ปิ้งนมแบะโอ้ยแซ่บเลย โอ้บ่ายโมงปลาย ตลาดจะอึดแล้ว
ราคาถือว่า
ไม่ได้ถือแล้วกันเอาสลัดมาแพง
ว่า
สลัดอันนี้มันบ่แพงมันถือ สลัดแนวแพงสลัดกรอบแล้วโล50,000ต้นเดียวหนังซ่าไปพันแล้ว มันกินมันแพงโพด กินตัวถือนี่ละ มัน5,000 กีบ ซื้อสองมัด10,000
เรื่อยๆตรงงาน
อยู่พลานฝนตกไปเรื่อย เมื่อวานเราดำหน้าเลย
เนาะ
ดำละ ยังบ่แล้วเดี๋ยว
เอาไปบ้านบ่เป็น
เกิดสิแล้ว
ดำมาบ่
ดำหน้าดำข้าวเจ้า ยังดำข้าวเจ้า โอ้ เมื่อคืนมันโทรมา โทรมาหลิ้นนำเมื่อคืน เว้อ มันก็โทรมาหลิ้นนำจักเถื่อเนาะ แต่โดนเลยว่ะ คือเงียบแท้ว่ะ <laughs> ลมกับน้องชายอยู่พะลานเมื่อคืน โทรมาเลย หลิ้นนำเอื้อย เฮ็ดนาเมื่อยแล้วก็นอนแอแล่เพิ่นว่า โทรศัพท์กับนำหลาน มันอยู่นำเพิ่น
ต้องเข้ากันบ่
ฮะ
ต้องเข้ากันด้วยนะ
ก็ต้องเข้าแล้ว มีใครสวย
ได้นะก็ไปหาเงินไป
ไปหาเงินหมดอ่ะ
ก็บ่ว่าเนาะ
ทางปีจังมากอะ มาบ่ได้ฝนตก น่ะ ลูกเขาเรียนแล้ว หน้าหวานบ่ได้กับหน้าดำนะ หน้าดำในหลายขวด งามเขาหน้าดำ มันขึ้นเสมอ เจ้าตกกะแดดไปได้นี่ แดดออกได้เล่นบาดนี้ แดดเป๊ะเลย เป็นไงเธอย่างเลยบาดนี้ แดดซะ สิลงไปหานางหลา ยันฝนตก <laughs> ลัดทางอยู่ ยันเอาของกินไปเพิ่นบ่ได้ ครึมๆ พวกมัน
นางวิกมานอนอยู่นะเมื่อคืน
มาอยู่บ่คืนนี่
มาลงมาเช้าแล้ว
มาจอบก็ได้อะ ก็บ่อยู่เนาะ
ลงมาเช้านี้ เขาก็ปิ้งอันเนี้ยมันเขาไปกินเลย คอยเขา
ซื้อขนมไข่มาฝากก่อน
โอ้ย ของกินหอยมันก็หลาย
เออ นี่นะ
มันเบิดแล้ว
ของกิน
มีอะไรอยากซื้อ โอ้
เตรียมของ
ออกบละลิกเลยด้วย มันที่เบิดดอก เพิ่นซึ่งอยู่พุ่นแล้วเพิ่นขึ้นมา ขึ้นไปขึ้นมา
ขึ้นฮอด
มานอนคืนนึง
ขึ้นฮอดครั้งนี้ขึ้นมา มาพวกเขาไปอยู่
คือว่า
ลงไป
ก็คือว่าช่วงนั้นขึ้นมาเพราะแข่งคนมานะ คนหนึ่งมากันคน
มาคนเดียวมัน
มาคนเดียว พัด อ้าว เออ แนมหาเจ้าของมาทางหลังบ่เห็นไผ
มันก็เดียวกันนะ คือฮอดแม่ทั้งนี้ก็ขึ้นมา จักควมแท้
มันนอนโทรศัพท์ว่ามันนอนสูบ
แพงมา เลี้ยงหมากับแพงหมา
ไม่ดอก ไม่ดอก เบิ่งมาจ่อเป็นเจ้าของอยู่บ่อยู่หลาย
มันมาจ่อบางคนนี่แหละ
เออ
มันติดข่อย
ต้องมีแม่นะ
แล้วไม่ข่อยอะไร เมื่อไหร่ไป
เดี๋ยวอยู่แล้ว
เออ อยู่ มันติดเจ้า
มันใจอยู่ เออ อยู่ร้องมือแล้วอยู่ ลูกมันขึ้นมาไหม
ว่างานดงมันเจอ
เฮ้ย จะบอกว่ามาเป็นเสีย
มันมาเจอทาง
เอามา มาหน่อยเสีย เฮ้ย จะบอก เอาเรื่องป่า
มันตายเห็นอยู่ป่า
ตายปะ เอา มันก็เดียวเลย
ถ้าตีมัน ถ้าตีมันตายป่า
เออ ตีมัน ตีมันก็เขาไปอบเหรอ มาอบมันเป็นแบบ
ถ้ามันแข็ง บ่งามเขา เขามาบ้านกันหนึ่งมาขาย
ซื้อข้าวเจ้าบ้านมันเอาเดียวนะ โอ้ ก็ไปหาที่คืนนะ โอ้ เอาเดี๋ยวนี้
หาจังขายเบิ่งเลยเนี่ย 5,000 นี่ได้ส่ำนี้ ขายเบิ่งเลยได้ซอยเบิ่งอันนี้ ซอยไปทางพี่เลยเนี่ย 5,000 นี่ส่ำนี่แหละ ส่ำเจ้าซื้อเนี่ย ให้ถือ
ห้างก็ปักตั้งได้ ตั้ง
ขายเขานี่มีองค์ขายถือขายแพง
ก็จะบอกซื้อห้างอยู่แล้ว ไม่ได้ไปยื้อหน่อยอ่ะ ไม่รู้นะเนาะ
ข้อยเว้าซื่อๆ ดอก ซื้อหยังก็ได้หลายนะ แม่ว่าไปซื้อ เป็นเขาอันอยากให้โลดนะ ข้อยไปซื้อหยัง หยังก็อย่า คนที่ลืมกันบ่ลืมก็อย่า เขาเป็นอยากให้จกให้แล้วก็ เอา ตืมให้อีกเด้อ
เจ้ามีเสน่ห์ในการซื้ออย่าง
นี่หยังอันเขาอยากให้โลด จะเป็นหยัง มันถืกสตาร์กับเขา มันเป็นจังได
มันลงเองนะ จกให้กันเนาะ
เออ จกให้เองโลด หยังกับกันโลด คันไข่ปิ้งเนี่ยก็เอาแถมให้เด้อ ลูกสองหน่วยเด้อ ตัวได้ซื้อไข่ปิ้งเนี่ยก็ได้
บ่ทันได้ว่าได้
บ่ได้ว่าแถม บ่ได้ขออีก เอาแถมเจ้าหน่วยหนึ่งสองหน่วยเด้อแม่เด้อ
ส่วนหลายมันบังเอิญนี่แหละเนาะ
มันแบบนั้นอยู่นะ โอ้ย จะเป็น
คนอยากดวงดี
ก็จบทีละว่ะ
คนดวงดีไปแล้ว ไปแล้วบ่ตายเลย
คนฮักเป็นเว้าดอกแม่หมอนน่ะ มันเป็นคนฮักนะ แม่ค้าแถวตลอกตลาด มันจะหมู่จะเพื่อน
เนาะ คนประเทศยังสบาย
ลูกหลาน
แล้วมันก็หนักเขา
คันได้ซอยเขาเนี่ย ซอยนั่นหนึ่งเขาก็ดีใจ มันเฮง
เขาเห็นแต่ในโซเชียลทุกอย่างแล้วมีแต่อ่านไปอยากกันมาเรื่องจริงคือว่าบ่เห็นเป็นนั่นแหละ ไปทางหรอ
คนบ่ขี้ถี่ คนบ่ขี้ถี่ซื้ออะ ซอยเขาแหละ เขาเฮงเขาขายดี เสื้อผ้าคือกัน ลางเทื่อก็บ่อยากซื้อของเขาเหรอ
กินแต่ละมื้อพอนะ
เอา ไปกินกาแฟนมซะไป จะไปสู้อยากได้ถึงเงินกูนี่ <laughs> แม่หมอนจะเป็นคนแบบนั้นนะ ไอ้เงินเขากินกาแฟนมมาให้ เอาจะไปกินกาแฟนม กูบ่เอาดอก กูบ่อยากได้หยังนะมึง มีได้อยากได้ปะ <laughs> หยังก็ซื้อมาเลย ให้เขากินกาแฟนม เขามักใจให้มันนะ คนใจดี คนใจสปอร์ต ว่าซั่นซะ แม่หมอนน่ะ คนบ่ขี้ถี่ บ่เห็นแก่โต
บ่ได้ปันจะกินเนาะ
นั่นก็คือ
แล้วเจ้าบ่มีเงินเก็บเงินหยังดอกบ่น่ะ บ่ได้จะกินแล้วพี่น้องแต่ละมื้อ จ้า
ก็บ่ได้ต้องการรวย ก็ต้องการชีวิตพอเพียง
มันเลย
ตื่นมาให้อิ่มแล้วพอ รวยก็ตายไปก็ไปแต่โต บ่ได้เอาไปหยัง เอาหยังไปบ่ได้
ตัดเก็บไปนู่นโคตรเจ้าอะ
ชีวิตพอเพียง ตื่นมาให้ได้อิ่ม เพิ่นเว้านะ
ให้ได้กินเนาะ
ให้ได้กิน อย่าสู่หิวในท้องในปากนะ อยากหยังให้ได้กินว่าซั่นซะ คือบ้านคือเมืองเพิ่น อย่าสู่ทะเยอทะยาน โอ้ อยากรวย อยากมีนั่น อยากมีนี่
แล้วบ่อิ่มแล้ว
อย่า
โอ้ แก่
นั่นน่ะ ตายไปก็ไปโตเปล่า บ่ได้เอาไปนำ มาโตเปล่าก็คือไปโตเปล่า
เก็บมากับลาบเนาะ เอาไปทำงาน บ่ได้ค่ารถมาแล้ว มีแต่กินนี่แหละ เดี๋ยวว่า
ถ้าคนคิดทะเยอทะยานน่ะถูกใจตัวเอง
เออ
นั่นกูก็อยากได้ นี่กูอยากมี
คือครับ
นั่นคือเมื่อใจนะคะ โอ้ย กูอยากมีอันนั้นเด้
เอาแล้วแบบนั้นจะไปขึ้นทาง
อยากได้นั่นน่ะเด้
บ่ต้องขึ้นยา คือเราล้มนะ มีคนล้มนะ โทรศัพท์ไปล้ม
เขาไม่ได้ขึ้นนั่นน่ะ เออ เขาสบายใจ
ไปไว้นานแล้วแหละ เป็นผู้เฒ่าไม่ยากไรแล้ว
นะ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเด้อ พี่น้องเด้อ โอเค บาย
เอา ได้เลยครับ
เอาเลยเนี่ยเลยเนี่ย